เอาละครับผมการเซตชั่นท่านเข้าสู่ช่องซิกไดตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Manawar TH นะครับผมนะเกมที่จะยำรวมเหล่าอนิเมะไว้ด้วยกันในเกมเดียวนะฮะใครอยากดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android นะครับผมนะหรือใครที่อยากจะดาวน์โหลดนะฮะเป็นไฟล์ เอ พี เค มาเล่นในคอมพิวเตอร์มาอ่าเล่นด้วยกันเนี่ยนะครับผมนะก็สามารถดาวน์โหลดได้เนาะในโปรแกรมลอง แอ ดี Player Nox Player BlueStacks นะฮะเล่นได้หมดเลยเพราะว่าผมก็เล่นในคอมเหมือนกันนะครับผมท่านผู้ชมลิงก์ดาวน์โหลดจะอยู่อันที่สองนะผมนะเห็นในกรอบแดงๆไหมคนดูอันแรกจะเป็น Android อันที่สองจะเป็น iOS อันที่สามอ่ะจะเป็นไฟล์ เอ พี เค ใครที่เล่นในคอมอ่ะกดอันที่สามแล้วก็ลิงก์ที่สองนะคนดูนะที่มันเขียนว่า Manawar Official เอ พี เค นะฮะมันถึงจะเล่นได้นะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่ม Manawar อย่าลืมไปเข้ากลุ่มกันด้วยนะครับ Manawar ที เอช กลุ่มหลักพูดคุยและกิจกรรมนะครับผมมีของรางวัลแจกเยอะแยะมากมายเลยนะฮะใครที่อยากได้ของฟรีอยากได้เหรียญฟรีนะฮะโดยที่ไม่เติมเงินเลยเนี่ยก็ไปเล่นกิจกรรมไลค์แชร์นะครับผมนะหรือว่ากิจกรรมออนไลน์ในกลุ่มได้เลยนะเม้น ยู ไอ ดี เพื่อนๆก็จะได้รับเหรียญฟรีกันแล้วนะครับกิจกรรมจัดเกือบทุกวันเนาะใครไม่ได้เข้ากลุ่มอย่าลืมไปเข้ากันด้วยนะฮะมาสำหรับวันนี้นะครับผมนะมีข่าวดีมาบอกสำหรับสายฟรีแล้วก็สายเติมน้อยทั้งหลายแหล่นะฮะสายฟรีเนี่ยถ้าเกิดว่าใครอยากจะเปลี่ยนมาเป็นสายเติมน้อยช่วงนี้เนี่ยโอกาสทองมาถึงแล้วนะฮะเปลี่ยนการเติมเงินนะครับผมจากปกติเนี่ยเติมเงินคูณสามกลายเป็นเติมเงินคูณห้านะท่านผู้ชมนะนั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าสมมุติเราจะซื้อตัวละครที่มัน เก้าพัน นะคนดูนะตอนแรกๆเนี่ยผมซื้อไปโอ้โหผมซื้อไปเกือบครบแล้วด้วยไงประเด็นอ่าสมมุตินะครับผมยกตัวอย่างนะถ้าเราจะมาซื้อมินาโตะนะฮะปกติแล้วเนี่ยที่ผมรีวิวไปนะที่ผมซื้อไปนะมันจะอยู่ที่ สามพัน บาทมันจะได้ เก้าพัน เหรียญครับผมแต่ว่าไอตัวมินาโตะเนี่ยผมซื้อมาก่อนหน้านั้นแล้วเนาะนี่ปั้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะแล้วก็ตัวละครมันเพิ่งอัปเดตเข้ามาคนดูโอ้โหเสียใจจริงๆนะคนดูนะแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะอย่างที่บอกไปคนที่มาเล่นทีหลังเนี่ยมันจะดีกว่าตรงที่ว่าอ่าจาก สามพัน บาทเนี่ยจะเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทคนดูนะครับผมนะก็ลองเอาเอ่อ เก้าพัน ไปหารห้าดูนะคนดูนะเออนั่นแหละมันจะตกอยู่ประมาณแบบ หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย นะเดี๋ยวผมลองหารให้นะฮะ อ่า เก้าพัน นะคนดูนะ เก้าพัน หารห้าเพราะว่าตอนเนี้ยมันเอ่อเติมเงินแล้วมันได้ห้าเท่าไงตกอยู่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย บาทจริงๆด้วยท่านผู้ชมเห็นไหมจาก สามพัน บาทลดเหลือ หนึ่งพันแปดร้อย ลดไป หนึ่งพันสองร้อย บาทจุกๆตึงๆเป็นใครใครก็งง
งงเป็นไก่ตาแตกเลย <laughs> ไอ้พวกนี้นี่
โอ้โหเติมเงินเปลืองๆอยู่ดีๆอยู่ดีๆลดราคาเฉยเลยนะครับผมนะแถมนะครับผมนะมีกิจกรรมอื่นๆเข้ามาอีกนั่นก็คือนี่จากปกตินะตอนแรกๆนะเติม หนึ่งพัน มันจะได้ สามพัน เหรียญใช่ไหมกลายเป็นเติม หนึ่งพัน ได้ ห้าพัน เหรียญแล้วนะนะตอนนี้นะแล้วก็แพ็คซินเอสึครับผมจาก หนึ่งพัน นะเอ้ยจากประมาณตอนแรกๆมาเท่าไหร่วะ หกพัน หรือว่าเท่าไหร่วะผมจำไม่ได้นะซินเอสึอะตอนนี้ราคาเหลือแค่ หนึ่งพัน พันห้าร้อย เหรียญนะคนดูนะแต่ตอนแรกๆอ่ะน่าจะประมาณ สามพัน หรือ หกพัน นี่แหละนะครับผมนะผมจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่เพราะว่าผมยังไม่ได้รีวิวเลยสำหรับตัวนี้แต่ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของตัวผมเองเพราะว่าการที่ผมยังไม่ได้ซื้อมานั่นหมายความว่าผมได้ในราคาที่ถูกนะท่านผู้ชมนะ จากห้าร้อยบาทนะปกตินะสมมุติว่าซีสื่อเนี่ยถ้าซื้อตอนนั้นเนี่ยอาจจะประมาณ หนึ่งพัน บาทก็ได้ใครใครจะไปรู้ใช่ไหมเพราะว่าผมจำไม่ได้ว่ามันกี่เหรียญถ้า สามพัน เหรียญเนี่ยก็ตกอยู่ประมาณตัวละ หนึ่งพัน บาทแต่ตอนนี้นะฮะเหลือ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญนะครับผมนะมันก็จะตกอยู่ประมาณห้าร้อยบาทนะ patch เก่านะแต่ตอนนี้ครับผมนะมันเปลี่ยน patch ใหม่แล้วนะครับผมนะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเราต้องเอาไปหารห้านะครับผมซินเดสึเนี่ยจะตกอยู่แค่ตัวละสามร้อยบาทคนดู สามห้าสิบห้าครับผม หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญตกอยู่แค่ตัวละสามร้อยบาทนั่นหมายความว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะซื้อเซนิสึมาใช้เนี่ยเพื่อนๆเติมแค่สามร้อยบาทสามารถปั้นน้องได้เลยแล้วเซนิสึเนี่ยเป็นตัวที่เก่งมากๆแล้วผมนะใน arena เนี่ยผมเห็นคนใช้อยู่นะแต่จะไม่ได้แล้วว่าใครแต่ damage มันแรงอยู่เดี๋ยวผมค่อยรีวิวก็แล้วกันนะฮะแถมนะผมหน้าตอนนี้นะเริ่มต้น pass season หนึ่งนะฮะเขาเรียกว่าเริ่มต้นใหม่เพราะว่าตอนแรกๆเนี่ยมีคนไปบ่นในกลุ่มนะครับผมนะว่าพาสเนี่ยมันแพงเกินไปพาสเนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเติมแล้วมันไม่คุ้มอ่ะเออเอาไปเอาเอาไปทำอย่างอื่นดีกว่าอะไรเงี้ยเราเติมเหรียญมาแล้วแล้วแม่งแบบไปซื้อพาร์ทมันมันไม่คุ้มสำหรับการเติมซะเหลือเกินนะครับผมนะมีคนโอ้โหมีมีคนเม้นแบบเม้นยาวเลยอะแต่ว่าเม้นด้วยเหตุผลนะเออเขาก็เม้นด้วยเหตุผลนะครับผมนะทีมงานเขาก็เลยรับเรื่องไปนะฮะภายในวันเดียวคนดูเกม Manawar นะครับผมนะภายในวันเดียวเขาแก้เลยท่านผู้ชมคือแบบเป็นเกมที่รับฟังความคิดเห็นของผู้เล่นนะครับผมนะใครที่อยากให้เกม Manawar เนี่ยปรับปรุงตรงไหนแก้ไขตรงไหนมีกิจกรรมอะไรไปคอมเมนต์ในกลุ่มไว้เลยเป็นเขาเรียกว่า community ที่คนไม่ได้เยอะแต่เป็น community ที่เรียกได้ว่าเปี่ยมไปด้วยประสบการณ์นะครับผมนะเขาเรียกว่าเปี่ยมไปด้วยคุณภาพนะครับผมนะเออรับฟังทุกปัญหารับฟังทุกประสบการณ์แล้วก็ประสิทธิภาพนี่คือเต็มที่เลยอันนี้คือแบบไม่อวยนะลองไปดูในกลุ่มกันได้นะฮะใครอยากจะรู้ว่ากลุ่มเป็นยังไงดีไม่ดียังไงแล้วก็ไม่มีการด่าทอกันเลยเขาเรียกว่าสังคมนี่คือไม่ toxic เลยนะเขาดูนะคุยด้วยกันด้วยเหตุด้วยผลทั้งนั้นเลยแล้วก็มีกิจกรรมอีกอันนึงก็คือนี่ฮะ season pass season ใหม่เนี่ยที่เริ่มต้นขึ้นมาก็คือจะได้ทางด้านของมินาโตะครับผมปกติเนี่ยมินาโตะใช่ไหมเราต้องเติมเนี่ย สามพัน บาทนะคนดูจาก patch เก่านะ สามพัน บาทแต่ตอนนี้ก็คือมันถูกลงละเหลือประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย บาทถ้าเพื่อนๆอยากได้มินาโตะในราคาที่ถูกกว่า หนึ่งพันแปดร้อย บาทสามารถหามินาโตะนะผมโดยการซื้อ Battle Pass ครับผมนะ Battle Pass เนี่ยในรอบสุดท้ายตรงนี้เพื่อนๆจะได้รับมินาโตะมาฟรีเลยทันทีหนึ่งตัวละครคนดู โอ้โห แม่งโคตรดีโคตรคุ้ม ระยะกิจกรรมเนี่ยถึงสิ้นเดือนนะ ใครที่อยากจะมาซื้อพาร์ทแล้วก็อยากได้รับมินาโตะเนี่ยรีบเติมนะ เพราะว่าภารกิจตรงเนี้ยเราสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยสิ้นเดือนเนี้ยเห็นไหมเขาจะบอกอยู่ว่าวันที่ สามสิบ เดือน เก้า สิ้นสุดระยะกิจกรรมนะครับผม เพื่อนๆจะได้รับมินาโตะมาเลยหนึ่งตัว แล้วก็ของรางวัลเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแยกให้ก็แล้วกันเนาะว่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับผมนะ แล้วก็ซื้ออะไรยังไงบ้างนะฮะ เอ้ยหรือว่า เราทำการซื้อพาร์ทเลยดีไหมเออไหนๆก็จัดกิจกรรมแล้วซื้อเลยดีกว่า อ่ะเดี๋ยวผมซื้อให้ดูเลยก็แล้วกัน ตอนเนี้ยผมมีอยู่ประมาณ หกพัน นะ จริงๆเนี่ย หกพัน มันต้องเติม สองพัน บาท แต่ตอนเนี้ย หกพัน เนี่ยเติมแค่ประมาณพันเดียวนะท่านผู้ชมนะ ลดลงมาเยอะมากเลย แต่ผมเพิ่งเติมไปเมื่อวานนี่เองเนี่ยแหมมันก็เนาะจริงๆเลยว่ะ กิจกรรมมันเพิ่งมาเปลี่ยนวันนี้แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมนะ เดี๋ยวค่อยไปเติมใหม่ อ่ะเราซื้อพาร์ทเลยครับผม พาร์ทเนี่ยมันจะมีแบบนี้ฮะ แน่ สี่ร้อยห้าสิบ เหรียญกับ เก้าร้อย เหรียญ เก้าร้อย เหรียญเนี่ยมันจะ boost up นะครับผมนะ ยี่สิบ พาร์ทเลเวลนะฮะ เอา เอาอันไหนดีวะคนดู ยี่สิบ พาร์ทเลเวล เฮ้ยยี่ไอ้นี่มันมีอยู่ โอ้ มันมี หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคนดู เดี๋ยวผมขอลองซื้อแบบ สี่ร้อยห้าสิบ ก่อนก็แล้วกัน เพราะว่า ยี่สิบ เลเวลเนี่ย อาจจะไม่ได้เยอะก็ได้นะ เนาะ อ่ะ ลองซื้อให้ดูเดี๋ยวผมเป็นหนูทดลองให้นะฮะ ซื้อไปเลย แต่ถ้ามันไม่คุ้มยังไงเพื่อนๆก็จะได้ไปตัดสินใจกันเอานะฮะ อ่ะ พอเราซื้อมาปุ๊บใช่ไหม เราก็จะได้รับของรางวัลด้านล่างใช่ปะแล้วเราก็มาซื้อประสบการณ์ครับผม ประสบการณ์เนี่ยมันอยู่ที่ สามพัน เหรียญ สามพัน เหรียญเนี่ยจะได้รับมาที่ แปดพัน คนดู ได้เลเวล แปดสิบเอ็ด เลยนะ อ่ะ เราลองกดซื้อดูนะครับผมนะ สี่พันห้าร้อย ใช่ไหมเมื่อกี้ เฮ้ย สี่ร้อยห้าสิบดิ สี่ร้อยห้าสิบ บวกอีก สามพัน อ่ะ เราซื้อไปเลย โอเคฮะ ตอนเนี้ยเราได้มาที่เลเวล อ่า แปดสิบเอ็ด ใช่ไหม แปดสิบเอ็ด เรากดรับไปเลยนะครับผมนะ เรากดรับไปเลย ป้าบ โอ้โห คนดูดูของดิ ได้เพชรมา หกร้อยห้าสิบ ได้ไอตัว อ่า การ์ดนะครับผมนะ เป็นตัวเศษนะฮะ อัพตัว เอส พี นะ มาอีก สิบเก้า เศษใช่ไหม น่าจะประมาณ สิบเก้า แหละ เพราะว่าแสงมันแบบแยงตาซะเหลือเกินมองไม่เห็นนะครับผมนะ แล้วก็ได้เศษแดงมาอีก หกสิบเจ็ด ไอ้ตรงนี้เนี่ยสำคัญมากเลยที่อัพเลเวลครับผม ได้มา หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะฮะ ได้ตัวจิวเวลรี่อัพไอตัว เอ่อ เครื่องประดับนะครับผมมา หก อัน แล้วของที่เหลือเนี่ยก็ประมาณนี้เลย โอ้ได้พวกเศษพวกคัมภีร์นะฮะ ที่อัพเลเวลแล้วก็ได้ราเมงแล้วครับผมนะ stamina นั่นแหละมา แปด อันเนาะ โอ้โห ของอัพพวกไอตัว เอ่อ ที่มันเป็นสีชมพูกับกับสีฟ้าท่านผู้ชมที่อัพอย่างละยี่สิบ ยี่สิบที่ผมเฉลี่ยเฉลี่ยที่มันเป็นคล้ายๆตาข่ายเขาเรียกว่าอะไรวะผมผมลืมไปเหมือนกันนะได้มาอย่างละพันสองแล้วก็สองพันสี่เลยนะคนดูแม่งได้โคตรเยอะครับผมแล้วก็อันนี้ได้มาสี่ร้อยนะฮะแล้วก็ได้ของอัพอาวุธมาด้วยอีกสองร้อยสามสิบนะครับผมโอ้โหพวกเข้าปั้นเนี่ยอัพเลเวลตัวละครเนี่ยได้มาเยอะมากฮะอันนี้คือ สามพัน นะ โอ้โหตกอยู่ประมาณเจ็ดร้อยถึงแปดร้อยบาทครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราซื้ออีกนะครับผมนะ ถ้าเกิดว่าอีกสามเนี่ย สามพัน เนี่ยจะได้เอ่อหนึ่งร้อยห้าสิบพอดีตอนนี้เรามีอยู่ สองพันหกร้อยเก้าสิบ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องไปเติมนะคนดูนะเออว่ะเดี๋ยวผมไปดูดิตอนนี้เราขาดอยู่สามร้อยใช่ไหมเราขาดอยู่สามร้อยอ่ะเดี๋ยวเราลองเติมดูนะฮะ เดี๋ยวผมจะเติม อ่าตอนนี้มันคูณใช่ไหมหนึ่งร้อยได้ห้าร้อย <coughs> เราขาดอยู่เราขาดอยู่ได้แล้วเมื่อกี้สามร้อยป่ะ เราขาดอยู่โอ้โหเฮีย ทำไมอีกสิบบาทกูไม่เหลือไว้วะ แม่งเอ้ยดูดิอ่ะไม่เป็นไรนะครับผมนะเราก็เติมไปเลย หนึ่งร้อยบาทนะครับผมนะหนึ่งร้อยบาทจะได้อยู่ที่ ห้าร้อยคอยคนดู ห้าร้อยคอยเนี่ยเรากดซื้อไปปุ๊บแล้วก็กดชำระไปได้เลยจริงๆเนี่ยเติมช่วงวันที่ยี่สิบก็จะดีนะเพราะว่าช่วงวันที่ยี่สิบมันจะลดราคานะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมซื้อไปเลย ยอดที่ต้องชำระซื้อไปปุ๊บนะครับผมนะ โอเคแล้วกดยืนยันไปฮะ อ่ะ โอนไปเรียบร้อยเรียบร้อยครับผมนะทำรายการสำเร็จนะฮะ <coughs> แล้วเราก็ไปดูได้เลยว่าได้รับ point ได้รับเหรียญเท่าไหร่ เติมเงินปาบโอเคครับผมนะนี่เหรียญเข้ามาละห้าร้อยคนดูโอ้โหเรียกได้ว่า กดคูณนะครับผมนะมันก็คูณจริงๆนะฮะห้าเท่าคนดูเติมหนึ่งร้อยบาทนะจากที่ลองเมื่อกี้แล้วก็อันนี้เป็นโบนัสที่เราได้เพิ่มมาด้วยนะคุณได้รับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ จากการเติมเงินหนึ่งร้อยบาทนะฮะโอ้โหก็กลายเป็นเท่าไหร่เนี่ยห้าร้อยหกสิบนะครับผมนะอ่ะแล้วเราก็มาซื้อพาร์ทได้เลยนะท่านผู้ชมแล้วก็มาซื้อพาร์ทได้เลยนี่เลเวล หนึ่งร้อยห้าสิบซื้อไปเลย เนี่ยฮะ หลังจากซื้อเสร็จแล้วนะครับผมนะเราก็จะได้รับมินาโตะทันทีหนึ่งตัวแต่ว่าผมก็ไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่เพราะผมมีแล้วคนดูเรียบร้อยครับผมมินาโตะฮะ เป็นไงล่ะตึงจัดตึงเปียะมินาโตะในราคาแค่ไม่กี่บาทนะครับผมนะนี่ โอ้โหได้ของเยอะมากได้อันนี้มาอีกหนึ่งร้อยห้าอันแล้วก็ได้เศษแดงหนึ่งร้อยแปดสิบแปดได้อันนี้มาอีกสามร้อยห้าสิบ เศษส้มหนึ่งร้อยห้านะครับผมนะโอ้โหดูดิ เนี่ยฮะ โอ้โหได้เยอะมากคนดู อ่ะแล้วก็เศษแดงไอ้ตรงนี้นะครับผมนะเป็นตัว เอส พี ใช่ไหมเป็นตัวระดับ เอส พี เนี่ย อืมเดี๋ยวผมลองคำนวณสิ สามพัน หนึ่งพัน บาทจะได้ ห้าพัน ก็ประมาณพาร์ทตรงเนี้ยถ้าเราจะเหมานะ ตกอยู่ประมาณ พันต้นๆ อืม หนึ่งพัน บาทได้ ห้าพัน เหรียญผมใช้ไป หกพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับผมนะเดี๋ยวผมลองหาดูนะ หกพันสี่ร้อยห้าสิบ หารห้า ตกอยู่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทครับคนดู หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทได้มินาโตะแล้วก็ได้ของแถมด้วยนะฮะได้ของแถมเยอะเลยนั่นหมายความว่าเราไม่ต้องไปซื้อมินาโตะนะเรามาเติมพาร์ทตรงนี้ก็คือจบเลยนะครับคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมนะส่วนของอย่างอื่นเนี่ยก็สำหรับประกาศเนาะนี่โหมดประจนภัยท้าทายอัปเดตใหม่แจกทั้งราเมงแจกทั้งตัว เอส เอส นะครับผมแล้วก็เพชรจำนวนมากรีกิจกรรมสะสมนะครับผมนะพร้อมของรางวัลแบบจัดเต็มนะฮะเราก็ไปดูเลยว่าในตัวเกมเนี่ยมีอะไรที่แบบว่าโอ้โหนี่ไงโอ้โหเขาทำการรีใหม่นะคนดูนะที่ผมใช้เหรียญไปเมื่อกี้นี้นะฮะเนี่ยเราก็รับมาเลยไอ้ตรงนี้เราก็รับมาเลยนะคนดูนะโอ้โหจัดหนักจัดเต็มแล้วเราก็ทำการรับตรงนี้ได้อีกด้วยนะครับผมนะอันนี้ก็คือใช้จ่ายนะฮะเมื่อกี้นี้เลยนะฮะ สามพัน นะคนดูนะแล้วก็ก่อนหน้านั้นอีกสี่ร้อยกว่าใช่ไหมเออนั่นแหละแล้วก็รับไปเลยโอ้โห ของแบบจุกๆแน่นๆเลยอ่ะคนดู โอ้โหจัดหนักจัดเต็มเลยครับผม เนี่ยฮะ ได้ของเยอะมากครับคนดู รายเดือนรายสัปดาห์ที่เหลือเราก็มาอัพตัวละครที่เราอยากจะทำการนะครับผมนะ นี่เลยเลเวลเก้าสิบไปก่อนเลยลูก แต่ละตัวของพ่อ เดี๋ยวพ่อขออัพให้หนูก่อนเลยละกันนะ นี่ฮะอัพไปก่อนเลยละกันไอ้พวกนี้เราซื้อไปเลย ราเมงมันใช้เยอะอยู่ละ อัพไปลูก แน่อัพไปเลย แล้วก็ตรงนี้อัพไปเลย ซื้อไปฮะ เพราะว่าเพชรชมพูเราเหลือเยอะอยู่แล้วเราเติมไปเมื่อกี้นี้นะฮะ เพชรเหลือเยอะแล้วก็อัพตัวละครไปเลยนะครับผมนะโงกุลของเราจะได้เก่งๆนะฮะ นี่ โอ้ยไม่พอว่ะคนดูขาดอีกนิดเดียวเรามีอยู่สองร้อยห้าสิบราเมงเราพอไหมเนี่ย เดี๋ยวไปหาซื้อราเมงซิ ตู้อื่นเรารับมายังโอ้ยังไม่ได้รับเลยคนดู อ่าราเมงราเมงอยู่ไหนเอ่ย โอ้ยสามร้อยไม่พออ่ะอ่ะร้อยห้าสิบก่อนแล้วกันนะ เอาเท่าที่ได้เอาเท่าที่ไหวก่อน จะได้อัพนารูโตะเฮ้ย อัพโงกุลนะฮะ นารูโตะนี่ทำแค่เลเวลเจ็ดสิบก่อน เพราะว่าเพิ่งรีวิวไปเมื่อวาน เรียบร้อย โคตรโหดโคตรเทพโคตรอันตรายนะครับผมนะ อย่างตึงอย่างตึง แล้วก็เมื่อกี้เราได้มินาโตะมาด้วย แล้วก็ทำการอัพดาวได้นะครับผมนะ นี่เรารีไปเลย ตัวนี้เราได้มาหนึ่งตัว แล้วก็อันนี้โอ้โหไม่พอว่ะคนดู ไม่พอจริงๆนะครับผมนะ ไม่พอจริงๆ ร้อยยี่สิบ อ่ะเดี๋ยวเราค่อยอัพกันละกันนะครับผมนะ เดี๋ยวเราค่อยอัพกันละกันเนี่ยนารูโตะเจ็ดสิบอยู่เลยนะฮะ เอ๊ะหรือว่าเรา เฉลี่ยอัพทีมหนึ่งทีมสองดีวะเนี่ยเออไม่เป็นไร เดี๋ยวอัพพวกนี้ไปก่อน โอ้มินาโตะได้เก้าสิบพอดี เดี๋ยวขออนุญาตอัพมินาโตะก่อนก็แล้วกันนะครับผมนะ เป็นตัว เอส พี ที่เรียกได้ว่าเก่งมากๆเลยนะตัวนี้นะครับผม เป็นตัว เอส พี ที่เรียกได้ว่าโคตรเก่งเลยนะฮะ อ่ะคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมนะ ใครที่ชื่นชอบและชอบใจฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยก็แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปโอหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม